ครับสวัสดีครับมื้อนี้เป็น เวลาอยู่ประมาณ 9:58 น.เนาะครับเนาะ กามาพ้อด่านอยู่ ทัพไทยสายหลอมเมืองเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงเบิงจังหน่อยหนึ่ง เป็นด่านตรวจขันวินัยจราจรตรวจคู่แนวละสังเกตเบิงเนาะ เดี๋ยวผมจะพาลงซองเบิงจังหน่อยหนึ่ง ครับเข้ามา ชมครับ กดไลค์กดแชร์กันไป ครับ เบิงด่านเมืองอุบลเมืองลอยด่านครับ เดี๋ยวที่พาเบิงเนาะครับเดี๋ยวไปเบิงน้ำผลครับ เป็น วัน อาทิตย์ได้ครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ของเดือนมีนาคมพ.ศ. 2565นะครับ เนาะ ครับถ้าผมจำบ่ผิดครับขอบคุณครับไอ้คนพเนจรกำลังเขาชมครับ เดี๋ยวผมจะพาลงซองเมืองด่านจังหน่อยหนึง จอดไปฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามครับอยู่ฝั่งตรงข้าม ครับอยู่ฝั่งตรงข้าม ครับพาไปเบิ่งยังหน่อยหนึง ครับตรวจปรับจับอยู่นี่นะมั้งเนาะ เอาอีกแล้วครับด่านเมืองอุบลเฮา นี่ครับ <coughs> กำลังตรวจกำลังออกกันนัวเนี่ยครับ
สวัสดีพี่ศักดิ์ผมสมบัติผมน้องอ้ายผมน้องอ้าย
ครับครับครับ ครับ ครับ
น้อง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  น้องน้อง
ครับ
น้องพี่ศักดิ์ครับ
ครับ ไอ้
ครับต้อง
ปรับที่นี่เลยบ่
ถ้าผู้ใดสะดวกครับอ้ายต้องขออนุญาตอ้ายผมน้องอ้ายเลย
อ๋อ
ผมน้องอ้ายเลย
เดี๋ยวชมมันยังไง
เออ ได้ได้ได้
ครับครับ
พี่อยู่ขอโทษที่ร้ายพี่ศักดิ์น้องครับครับพี่
ครับผม
ผมเคารพผมเคารพผมเคารพพี่
ครับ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  เอาอย่างนี้เอานั่นเด้อ เอามันถูกต้องจังน้อยเด้อน้องนุ่งเด้อ
ได้ได้ครับได้ครับ
ให้มันถูกต้องเด้อ
ครับครับ
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวโปรโมทให้
ผมต้องคอยติดตามโทรหาพี่สาวเด้อเสนเด้อ
ครับครับ
ด้วยความเคารพอีหลี
ครับ
มีผู้เดียวมีผู้เดียวนี่แหละในใจผมผมสิโทรหาอีหยังก็ตามผู้อื่นผมนี่ผมจะกับพี่สาวคนนี้โอเคเอง
ให้ <laughs> ครับครับ
โอเค
เดี๋ยวเบิ่ง
เราเป็นอ้ายผมอีหลี ครับ
เบิ่งผู้ใดเป็นตานั้นเขาก็ค่อยว่ากันผู้ใดนั่นแรกก็
ครับครับ นั่นแหละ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 ครับน้องน้อง
ตักเตียนไปยังไงนึงเด้อ ตักเตียนในนั้นเทียหนูมีเงินมีคำ
น้องอีหลีน้องอีหลีอ้ายครับ
ครับครับครับ
อ้าย
โอ้ย
เห็นมากก็โอ๊ย เกือบจะเป็นลมก็เห็นแล้วโอ้ยความเป็นอันกูก็ตายแล้วงานนี้วะ โอ้ย
เออ ไอ อันนั้นไปอยู่หุ่นซ่องเมฆหุ่นเตี้ย
ไปชาติ
ไอ้สติ
ครับครับครับ
จะได้ไปยามมันได้บาดอยู่
พยายามแน่พยายามแน่
อ่า อ๋อเอาคือบ่อน
ใช้กล้องเฮา
ฮะ
ใช้อะไรกล้องเฮา
กล้องนี่ใส่นี่กล้อง
พี่ป้าเฮ้ย
กล้องแล้วก็ไอ้
เอามาอยู่ดิ
อันนั้นแม่เอามาตั้งไว้น้องนุ่งอย่าเฮ็ดจังซั่นเพราะว่ามันผิดระเบียบ
เอาแต่ละมันเอาไปใส่
บ่ เพราะว่า
ป้าย
อ้ายก็บ่อยากเว้าหลาย
ครับ พี่ป้า ไอ้เมื่อใช้ป้ายเฮาจะใช้ป้ายสามเหลี่ยมพูด
อยู่บนนั้นบ่
แม่นแม่นครับ
ก่อน ถึงได้บ่100 เมตรบ่ ได้บ่
เพราะกล้องอยู่ทางพุ่นกล้องอยู่ฝั่งพุ่น
อ๋อ
ครับกล้อง
ถ้ามันได้100 เมตรบ่เป็นหยังดอก
100 เมตร
100 เมตรหรือ150ประมาณนี้ตามนโยบายเขาเนาะ
ครับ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 
ตามนโยบายเขา
ประมาณ50 เมตร
ครับ อันนี้สายหล่อเมืองด้านไอ้นั่นครับอยู่ทับไทยอันพวกนี้เป็นยังไงโอ้เขาขายนั่นบ่ เขาขายที่ปัดน้ำฝนเนาะ
ไหนอ่ะ ครับครับ
อ๋อ โอ้เปิดให้มันแคบจังหน่อยไอ้มันกว้างจังหน่อยเลยเด้อนี่เห็นบ่
กว้างจักหน่อยบ่
ออกจังหน่อยนั่น นานๆออกจังหน่อยหนึ่ง
ครับ
มันให้เขาเดินทางสะดวก
ได้ครับได้ครับครับ
ให้เขาเดินทางสะดวกออกจักหน่อยหนึ่งประมาณ ย้ำๆอยู่เส้นนึงสินะ หน่อยหนึ่ง <coughs> รถใหญ่มัน บ่สะดวก ครับ ไอ้ คันรถติดยังไงก็ปล่อยยังไงเด้อ
ครับครับครับได้
ปล่อยเพราะว่าเฮาเอาแต่ตัวสงสัยเนาะ เอาแต่ตัวสงสัย
ครับครับ
ตัวบ่สงสัยเฮาก็ปล่อย
แม่น
ระบายยังไงหนึ่งเพราะว่า
ความช่วง
เฮาก็ทำเพื่อสังคมทำเพื่อไอ้ประชาชนเฮานั่นล่ะเด้อ
ครับครับอยู่ให้มันถึงหม่อง
ครับครับ แม่น
ให้มันถึงหม่องครับครับ
เพราะว่ากันเฮาให้ประชาชนเป็นภาระหลายมันก็บ่แม่น
ครับ
ครับ
ครับ พี่สังอัดแล้วยังนี่
มันไลฟ์สดอยู่
ก็
ไลฟ์สดอยู่บ่เป็นหยังเฮาก็ มันก็ดีแล้วล่ะได้ไหมป้ายเฮาอยู่พุ่นนั่นบ่เดี๋ยวพี่เบิ่งป้ายเนาะ
ได้ครับ ไปครับ
ครับโอ้เนี่ย
ครับนี่
อ๋อมันคืออยู่ใกล้เด็ก ก่อน <laughs> ถึงด่านจะ
จัก100 เมตร
เอาฟังนั่นนี่จัก100 เมตร
เอาไว้ฟังไม่ผิด
แม่นพี่เด้อ
แก
ง่ายกล้องไว้นี่ก็ได้ว่าเป็นหยังกล้องไว้ตรงนี้แต่ว่าป้ายอยู่ส่วนพุ่น
กล้องไปนี่ต้องไปนี่เนาะ
ครับครับครับให้มันถูก
ป้ายมันอยู่ฝั่งโน้น
มันถูกหลักกันเฮาอย่าค้าน
มันจะมาง่าย
แม่นถูกต้อง เดี๋ยวผู้รักผู้ใหญ่มาตี
ก็ที่ห้า รถหลาย
มันรถหลายปล่อยระบายยังไงนี่
ก็รถเล็กก็เทศบาลอะไรนะครับ
มันรถติดยาวเลยเห็นบ่อันนั้น อ้ายบ่อยากถ่ายเพราะว่ามันอันนั้น
มันติดหน้า
มันติดยาว
เป็นประเด็นเนี่ย
ไอ้ระบายรถจังน้อยน้อง
เอา
เอาป้ายยับไปพุ่นแล้วกล้องมาตั้งไว้ทั้งพี่นะ
กูต้องแอบดี
กล้องตั้งหรือมันสะท้อนแสงบ่ มันเบียดแสงบ่มันถูกต้องบ่แต่ว่าป้ายเขาย้ำมาไว้พี่ก็ได้
นะพี่ก็ได้
แต่เอากล้องไว้หม่องเก่า กล้องไว้หม่องเก่า เพราะว่าย่านมันสะท้อนแสง
ได้ครับ
ย่านสะท้อนแสง
เอาเข้าไปทั้งเขาหรือเปล่าหรือเอา
ว่าไปฟังพี่ไปฟังพี่ก่อนถึงด่าน
จัก 100 เมตร
เลย จาก100 เมตรโค้งมาเนี่ย อันนั้นเลยปากทางเขาจังหน่อยนึง
สองเสาไฟสองเสาไฟมือ
ประมาณ อันนี้น้องนุ่งจะได้ค่อยบอกอันเบื่อนนี่เมียนแล้วนี่
เนี่ย ครับครับพี่ขอบพระคุณพี่ครับ พี่สาวมาได้ใส่
โอ้ยมาแต่ไอ้ไปธุระไปส่งแฟนไปนั่น ส่งแฟนไป
บ้านนี้
ไอ้ชลบุรี
ขออนุญาตถามพี่ศักดิ์หนุ่มสารยาคือไผ
หนุ่มทะยาคนใน
ทีมเฮา
คนมาเล่นซุ่มเฮา
บ่
เป็นบกข่าว
เจอเพิ่นอยู่ด่าน
บกข่าวเด่น
บ่
แต่ว่าไอ้
พี่ศักดิ์
อัดอยู่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาคุยกันได้
แต่เราคือชัดเจน
ฮะ
เราคือชัดเจนแฮงคือลักษณะว่าแบบ เราต้องการอันนี้นะมันบ่คือนี่เด้อันนี้บ่นะ แต่คนบ่ต้องการเฮาอยากให้แต่คนอยากได้บ่ บ่อยากดูอีหลีอีหลีได้พี่ศักดิ์มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นอีหลี
แม่น ครับครับเราดีดอกแต่เราก็เป็นคนเว้าอย่างกันนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆก็ดีแต่ว่า
แล้ว ที่กำลังเฮ็ดนั่นนี่เด้ออยากเจอทางคุณเขาบอก
อืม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  อ่า
เออได้อยู่ ถือว่าแต่อ้ายปล่อยมาแต่ก็ยังบ่ได้ดูแลเราพวกบาทเลยเรื่องบ่ทันได้เบิ่งเลย
เออ แต่ว่าเราบ่หยังเราคนรวยอยู่แล้ว รวยนะทีเรารวยบอก
เออที่เราอยู่บ่กันเราก็เอาลูกเบิ่งอยู่
เออ เราคนรวยคนพอได้กินนี่ก็ยังอายทุกข์เด้ ทุกข์ยังใหญ่อยู่ยังลำบาก
ขออนุญาตดูแลสักท่านหนึ่งจะเข้ามาหาได้
ได้ครับได้
ครับโอ้โทษโทษโทษโอ้ย
โอ้บ่มีหยังบ่มีหยัง
จะค่อย
ครับแต่เพิ่นก็ระบายรถอยู่ดอกครับค่อยๆระบายรถน้องนุ่งค่อยระบายรถออกไปได้ตัวใดสงสัยค่อยอันนั้น
ครับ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 
ค่อยเรียกเขาเบียดเขามาแล้วก็ตัวใดนั่นก็เขาก็ปล่อยเขาไปอันนี้คือบ่นั่นนี่บ่คุ้มอันนี้นี่
เอาเข้าซ้าย
อ่า
เข้าซ้ายครับ
ขอใช่
10 ล้อเข้าซ้ายนะ6
10 ล้อ
ล้อไม่ปกคลุมอ่ะ
ต้องปกคลุมต้องปกคลุมมัน
สักดาเข้าซ้ายหน่อย
ครับมันบ่ปกคลุม
ผมได้เบอร์โทรพี่สาวกับผม
ครับ ได้แล้วยัง
ว่าไงพี่มีแต่เบอร์โทรผม
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ครับ
โอเคพี่ครับนี่วันนี้ผมไปเบิ่งงานแต่พี่มาหา
ได้ ครับเดี๋ยวผมเบิ่งไอ้ป้ายผู้คุมด่านเนาะครับ ก็ เพิ่งก็ระบายออกไปแล้วล่ะระบายไปแล้ว ไอ้สิ่งไม่ปกคลุมคุณได้ครับได้10 ล้อ10 ล้อ รถดินนะครับมันอันตรายนะครับ นี่อันหนึ่ง ครับนี่คือ บ่ดีเลยบ่ดีเลย ผู้บังคับ น้องตัวใดมันไอ้ท้ายรถกระบะที่มันบ่รัดสายเด้อตัวมันโผล่มาเอาบ่เด้อ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อันตรายคนมือที่สองที่สามไปนะ ที่เขา มันท่วมกระบะเฮานะ แต่เฮาต้องรัด บ่รัดต้อง เปลี่ยนก็ได้หรือว่านั่นก็นั่นได้จักหน้อยนึงก็ได้ มัน
ได้ครับได้ครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับความปลอดภัยอันเขาว่าเป็นหยังดอกกันผู้มือที่สามก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยไปล้วนเด็กเขาล่ะเห็นไหม เดี๋ยวก็มาขอโทษขอโทษได้ยังมันเจ็บหรอ ครับเนาะ ครับ ครับก็เป็นการดีอยู่ดอกอันป้อมปามครับเป็นการป้อมปามแต่ว่าเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่พากันเอาดอก ไอ้ที่รถ บ่รัดสายหั่น บ่รัดสายหั่น อยากให้เพิ่นเจ็บจักหน่อยหนึงเนาะ เจ็บจักหน่อยหนึง ครับรถไอ้ นั่นก็ระบายออกแล้วล่ะรถกำลังสัญจรไปมา กำลังสัญจรไปมากำลังเดินทางกลับเนาะ ครับตัวใดรถมันติดเพิ่นก็พยายามระบายแล้วล่ะ ระบายออก ครับกำลังกลับบ้านกลับซองกันเนาะนี่เนาะ รถ ติด แออัด ครับก็เป็นเดือนเมษาห่วยเมษาเนาะวันที่10ละเมื่อนี้ครับเมษาวันที่10ครับ ตรวจแอลกอฮอล์บ่ตรวจกะไอ้พวก วินัยจราจรนะเนาะกฎจราจรนั่นแหละ ครับก็ดีดอกเพิ่นก็ระบายออกมาเรื่อยๆครับมันติดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะไอเขาเอิ้น เดี๋ยวนี้กำลัง พากันขึ้นกลับบ้านนะครับนะกำลังกลับบ้านกลับซองครับ กำลังกลับบ้านกลับซอง กำลังกลับบ้านกลับซองกัน ครับตรวจขันวินัยจราจร นี่ละก็ว่ามีหยังหรอกครับก็ น่าจะนี่ละ ครับ พวกบ่ควบคุมนะพวกบ่ตกคุมเพิ่นก็เจ็บเบิดครับเพราะว่าอันหนึงมันอันตรายแก่ บุคคลที่สามหรือรถสัญจรไปมาครับแก่ดินก็จริงแต่ว่าต้องปกคลุมครับ ต้องปกคลุมมันก็จะได้ อันนี้เพิ่นก็ จับหมดแหละครับจับหมด เนาะเพราะว่ามันอันตรายแก่ มือที่สาม ที่สองที่สาม ครับพวกรถดินนะครับ จะใส่สิทธิอภิเษกบ่ได้ครับใส่สิทธิอภิเษกบ่ได้ ต้องปกคลุมเท่านั้นครับหนึ่งฝุ่นออกมาหินทรายตกลงมาครับสร้างปัญหา ให้ส่วนร่วมครับ เพราะว่าถนนหนทางเนี่ยเขาใส่น้ำกันเขาเสียภาษีน้ำกันครับ จะใช้สิทธิอภิเษกก็บ่ได้ อันนี้คือ เพิ่นก็เฮ็ดถูกต้องล่ะด่านก็ถูกต้องครับผู้บังคับ ผู้ควบคุมด่านก็มีแล้ว บ่ใช่ปัญหาหยังครับ เบิ่งแล้ว ครับ อ่ะ ผมจะคือเพิ่นเฮ็ดถูกต้องน้องนุ่งเขาเฮ็ดถูกต้องก็คือดีอะครับคือดีผมก็ขอยุติการไลฟ์สดส่ำนี้เนาะครับเนาะกาที่ไปเบิ่งอีก ทางวลินอีกหน่อยหนึ่งครับทางวลินหน่อยหนึ่ง ครับ จากศักดิ์อภิชัยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาพ่อเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆครับครับสวัสดีครับ